สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลพาเพื่อนๆมาชมบอนสีแต่ละต้นของกุหลาบแดงหน้าบ้านนะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะก็เริ่มจะเป็นหน้าหนาวแล้วนะคะแต่บอนสีต้นนี้ก็ยัง แตก กอดีมากๆนะคะแทงหลอดพุ่งเลยค่ะเนี่ย แล้วก็สีก็จะสวยมากๆด้วยนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็ใส่เปลือกไข่เอาไว้นะคะ แล้วส่วนใบเนี่ย ก่อนหน้านี้คือเขาจะไม่สวยเลยนะคะเนี่ยใบเดิมๆ ใบเดิมๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอกุหลาบแดงใช้ตัวแร่ธาตุนะคะบำรุงเข้าไปเนี่ยกลายเป็นใบโตแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใบใหญ่แล้วก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะกลายมาเป็นพุ่มสวยมากๆเลย แล้วบอนสีแต่ละต้นนะคะพอว่าใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยสีสวยจัดทุกต้นเลยค่ะ นะคะ และเดี๋ยวกุหลาบแดงพาไปดูต้นอื่นๆอีกหลายต้นนะคะ และนี่คือบอนสีไก่สุดสงวนนะคะเพื่อนดูนะคะ พุ่มโตอลังการมากๆนะคะพุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะบอกได้เลยว่า พุ่มโตแล้วก็ใบดกนะคะโดยที่ไม่ได้ ทำอะไรมากมายเลยนะคะแต่เขาสวยมากๆนะคะ เหตุผลเพื่อนๆดูเลยนะคะก่อนหน้านี้คือใบของเขาเนี่ยเล็กๆนิดเดียวนะคะ เนี่ยใบเล็กแบบนี้นะคะ ใบว้ายตกใจหมดเลยมีหนอนด้วยนี่ <laughs> ตกใจหมดเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเลยนะคะเนี่ยมาเจอพอดีเลยนะคะ เนี่ยมันอ้วนเลยมันอ้วนมากเลยกลายเป็นว่า เจอแล้วตกใจเลยนะคะดูนะคะเนี่ย และนี่ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เขาสวยมากใบใหญ่แล้วก็สีคือจัดจ้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นทั้งกอแบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ต้นนี้เขาเรียกว่าไก่สุดสงวนนะคะและเพื่อนๆดูนะคะว่านี่ พุ่มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โดยที่เพื่อนๆดูดินนะคะกุหลาบแดงปลูกกับ ดินที่เป็นหินเป็นกรวดทรายทั้งนั้นนะคะเพราะว่าไม่มีดินปลูก แต่ว่านะคะทำไมใบเขาถึง ใหญ่นะคะใหญ่แบบนี้ แล้วก็ แยกแตกกอเยอะขนาดนี้นะคะแค่สิ่งเดียวเองนะคะเดี๋ยวมาดูว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรกันค่ะ นี่แหละค่ะกุหลาบแดงก็จะใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนแค่ ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะตัวนี้ก็คือแร่ธาตุปรับสภาพดินแล้วก็ฟื้นฟูดินให้มี กลับมาเป็นสภาพที่ดีแล้วก็บำรุงต้นไม้ได้ดีมากๆนะคะแค่ใช้สิ่งนี้เองนะคะกุหลาบแดงสั่งมาแล้วก็เนี่ยจะเป็นถุงแบบนี้นะคะเพื่อน แล้ววิธีการใช้นะคะกุหลาบแดงก็จะใช้น้ำตัวนี้ค่ะถ้าเราใส่เป็นเม็ดอาจจะเห็นผลช้านะคะ ถ้าเราใส่เป็นเม็ดอ่ะมันกว่าจะละลายอาจจะช้าเพราะว่าต้องใช้น้ำเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้อ่ะสำหรับต้นไม้นะคะแนะนำว่าให้เพื่อนๆใส่ ตักแบบนี้เลยนะคะใส่แบบนี้เลยนะคะเนี่ยน้ำประมาณ 2-3 ลิตรเราก็3 ลิตรเราก็ใส่3ช้อนเลยนะคะ ใส่3ช้อนลงไปเลยนะคะ เนี่ย3ช้อนแบบนี้นะคะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็ใช้แก้วนะคะคนๆให้เข้ากันนะคะเนี่ยคน เนี่ยค่ะ แบบนี้คือสูตรสำเร็จไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขาจะละลายเร็วนะคะแต่ถ้าเราใส่เป็นเม็ดบางทีต้องรอฝนตกหรือว่า เราต้องรอให้เขา อิ่มน้ำนะคะแต่ถ้าเราทำแบบนี้บอนสีได้กินเลยนะคะเพื่อนเห็นไหม ละลายหมดแล้วนะคะแป๊บเดียวเองนะคะเนี่ย ค่ะ รอให้ละลายแป๊บหนึ่งนะคะ พอได้น้ำแบบนี้เพื่อนๆก็นำไปรดต้นไม้ได้เลยค่ะ คือง่ายแท้มากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ และพอได้น้ำแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยน้ำก็จะละลายแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็ตักน้ำแล้วก็มารดเลยนะคะนี่ ทำแบบนี้เลย1แก้วต่อต้นเลยนะคะ ต้นถ้าว่าต้นไหนที่น้ำแห้งมากเกินเราก็ใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ทำไว้แบบนี้นะคะ ทำสามารถอาทิตย์ละครั้งได้นะคะ เพราะว่าเราก็ดูว่าบอนสีของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะเราก็ลดแบบนี้แหละค่ะ ทำไว้แบบนี้ต้นไหนที่เราต้องการนะคะอันนี้คือผลแรงนะคะน้ำแห้งมากเกินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำ บ่อยๆนะคะเนี่ย เขาแห้งนะคะเราใส่ลงไป1แก้วเลยนะคะ ต้นไหนที่ ขาดน้ำอยู่นะคะเราก็สามารถทำ เนี่ยโป๊ยเซียนแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็ทำไว้แบบนี้เลย ได้เลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เนี่ยดอกไม้อะไรได้หมดเลยนะคะ พริกก็ได้นะคะตรงนี้เป็นเม็ดอยู่เลยนะคะ นี่ราคานี่ละผลลัพธ์ที่เห็นนะคะเพื่อนถ้าทำแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะนี่เห็นไหม สวยมากนะคะง่ายนิดเดียวนะคะทดลองทำดูได้เลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะขอบคุณค่ะ